สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนทุกคนจ้าน้องตูนจะพาไปหายายกับตาเนาะจ้าพี่น้อง ไปบ้านป่าฝากเอื้อยอยู่สาแก้วเนาะจ้า ก็คือว่าสิได้น้อยได้หลายปันไหลไปส้มกันเนาะยายตาที่น้องตูนบอกว่าเพิ่นมาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาที่ลูกสาวสร้างบ้านให้ราคา6 ล้านบาท แต่บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมาอยู่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาสองตายายเนาะจ้าเฮ็ดกระท่อมอยู่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะว่าตากับยายอยู่กันแบบไร ชมบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า น้องตูนเนี่ยขี่รถไปตามทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะถาว่า มือสั่นเนาะจ้ะการถือกล่องเอียงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าขับรถไปนำแล้วก็ ถ่ายไปนำเนาะพี่น้อง ทางน้องตูนอยู่เนี่ยก็ บรรยากาศก็สิแล้งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อย มีฝนบ่ค่อยตกละจ้ะ บรรยากาศแล้งแล้งเนี่ยพี่น้อง แน่ทางที่น้องตูนไปเนาะจ้ะ เบิ่งนำกันเลยจ้ะถ้าว่าย้อนแสงอีหยังก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเลย ตก <laughs> เมื่อแต่เนี่ยเบิ่งกล่องเนาะพี่น้องเนาะแหกโค้งซะเนาะน้องตูนก็หลายนี่พี่น้องจ้ะ เบิ่งเขา ช่วงนี้กะบางคนกะตัดใบเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นตัดใบเขาหรอกพี่น้องตัดหญ้าซะเพราะว่าเขากับหญ้าเนี่ยเกิดมาพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งติแหละบ่มีเขามีแต่หญ้าอันเห็นเขียวๆน่ะแล้วฝนก็บ่ตกเลยทางนี้แล้งขนาดพี่น้องเห็นบ่จ้ะ ถ้าได้ยินเสียงลมอีหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องตู้นี่ขับรถนำแล้วก็ ถ่ายคลิปไปนำเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะ ถ้าถ่ายกล้องไว้อีหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ตอนนี้เฮาก็สิฮอดยายแล้วพี่น้องจ้า <laughs> เห็นบ่กระท่อมยายเนี่ยไปก็เห็นหลังคาแล้ว ฮอดแล้ว อ่ะ
สวัสดีกันวะ
ไม่
ติดแล้ว
โอ้เยอะแท้ โอ้ทำไมร่วงด้วย
ตัวมันเล็ก จับนี่
โอ้ดูสิ ลง โอ้ โอ้ ย้อนตาบอกว่าอะไรนะ มาช่วยเรา
เอาโอเค
เอาก็ให้ตาอันนี้ว่ะก็ให้ตายก
โอ้ พี่น้องมันช่วยกันช่วยกันแน่นี่
นี่ได้ให้ติดรถ นี่เธอไม่ต่อ
แต่ว่า ตัวมันไม่บริใหญ่แห้งเนาะ แต่ว่ามันมีไข่ด้วย
ตอนนี้เราอยู่
อันนั้นปลาอะไรที่อยู่
นี่ใส่กะละมังเนี่ย
ปลาทับเพียน อู้
ตูนรองเท้า
อ๋อเป็นไรหรอก ปลาทับเพียนปล่อยคืนใช่ไหม
เลือดได้เลือดแล้ว
อู้ ตัวใหญ่มาก ได้เยอะมากเลยน่ะดูสิ
เอายกขึ้นเลอะจอมซะ
ไป
มันโทรอันน้อยไปเลย โทรเราไปบื้น เน็ตกินไปบื้นตามเน็ต
กินตาง
กินเน็ต สวยเลย
เบิ่งป่าป้า ขาวเลยขนาดดูจากไกลๆดูสิตายเลย
ปลาน้อยมันตัวมันใหญ่
นี่
ตัวมันไม่ใหญ่
ตานะ
กำลังผ่า
แต่ว่ามันมีไข่ด้วยตาไข่เยอะนะนี่
ไข่ดิมันไข่ดิ
เออไข่หลายด้วย ตอนนู้เอาไปกินตอนนั้นเนาะมีแต่ไข่ด้วยน่ะ
เออ
ไข่เต็มหมดอ่ะ
ขณะนี้กำลังผ่า ทำแดดเดียว
<coughs> เนาะ
นี่ที่เอาไปก็ไข่เลยนี่
โอ้ขนาดนี้ติดครบทุกอันเลยเนาะ
ช่วยเลือกที่ไหนมันก็หล่อนั่งในมังกรอบจอมก็แนว
<laughs>
กรอบจอมดี
พาที่ถูก
กำลังเทเคยพื้นบื้อก็ตาไปตาตายเหมือนบื้อ เสียงนี่นะเสียง
สามคนเอาปลาแห่เดียวยังหมด <laughs> 3-4 คนยุคแห่เดียว
ปลามันโตไปไงบอกเป็น
เออ ซ้ำนี่แหละ กินผู้ดีแสบ
มันบ่แม่นเป็นผิด
โมเมนต์ปลานิ่นแปลงเพชร ปลานิ่นธรรมดา
มันปลาแบบ ธรรมดา
โอ้
ปลายังกลางจะมันหลาย
นั่นแหละ
เราได้กินนะ
ในเคยได้กินแท้เนาะ
จะได้กินค่ะกับข้าว มันไข่ด้วยนะ
โอ้ยจ้ะ
แล้วก็ปลา แพงแล้วจ้ะ
อืม